มาที่แอดเกมบ้างนะครับแอดเกมงวดนี้ชุดบนเน้น 46 นะครับ กับ 49 ตัดทิ้งตั้งหลายตัวเลยนะครับท่านผู้ชม 6 4 4 6 4 9 9 4 40 และ 44 จากแอดเกมนะครับขอบคุณแอดเกมด้วย
มาต่อในส่วนทางของแก่นสัญจรกันต่อนะครับซึ่งในงวดแล้วให้วิ่งบนแต่ไปออกล่างนะครับซึ่งให้มาเลขเด่นบนคือ1นะครับส่วน2ตัวก็หลุดไปเช่นกันซึ่งงวดที่แล้วให้บนไปออกล่างก็ถือว่าหลุดนะครับงวดที่แล้วซึ่งงวดนี้มาตามกันต่อเลยนะครับเลขเด่นนี้เป็นเด่นรวมบนล่างนะครับคือ0ส่วน2ตัวบนล่างคือ04 08แล้วก็09นะครับ04 08 09เป็นชุด2ตัวบนล่างไปกลับนะครับของอาจารย์แก่นสัญจรในงวดนี้
งวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ ท่านไหนที่ยังตามสูตรเลข 8 ทิศพิชิตความจนนะคะ ตัวที่ให้เด่นตรงกลางเลข 7 กับเลข 2 นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแนวทางชุดเลข 2 ตัวจากตัวเด่นที่จับไว้ให้นะคะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไปดูนะคะ
มาที่แอดเกมบ้างนะครับแอดเกมงวดนี้ชุดบนเน้น 46 นะครับ กับ 49 ตัดทิ้งตั้งหลายตัวเลยนะครับท่านผู้ชม 6 4 4 6 4 9 9 4 40 และ 44 จากแอดเกมนะครับขอบคุณแอดเกมด้วย
ไปต่อกับทางของก้าวเงินก้าวทองกันต่อนะครับเป็นทางชุดสรุปบนล่างให้มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ถามหามาเซฟกันไว้ได้เลยนะครับซึ่งในงวดแล้วแอดไม่เห็นนะครับไม่ได้มาแบ่งปันซึ่งในงวดนี้มาตามกันต่อเลยนะครับชุด2ตัวบนนะครับคือ3003แล้วก็1001นะครับให้มา2ตัวไปกลับนะครับบนส่วนชุดล่างให้มา2ตัวไปกลับเหมือนกันนะครับคือ9559แล้วก็2552นะครับเป็นชุด2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเป็นชุดเน้นให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับของก้าวเงินก้าวทองเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือว่าติดตามถามหานะครับมารับกันไว้เพื่อเป็นแนวทางกันได้เลย
งวดต่อไปนะคะงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นตารางเลขเด่นของอาจารย์ธีระเดชนะคะ มีตัวเด่นเลข 2 เลข 9 เลข 6 เลข 5 เลข 8 เลข 1 นะคะ จากสูตรของอาจารย์ธีระเดชนะคะ บางงวดก็จะมีมาถึง 3 ตัวบนครบ 2 ตัวบนล่างนะคะ ชอบสูตรชอบแนวทางก็อย่าลืมนะคะ ลองนำไปจับเด่นดูในงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 2564
ส่วนแนวทางของเลขเด่นเสือคิมชากลางลาวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเด่น10หน่วยบนเท่านั้นงวดที่แล้วหลุดนะครับหลุดไปออกล่างเลขเด่นหลัก1นะครับมาหลัก10ล่างหลัก1ซึ่งในงวดนี้เด่น10หน่วยบนนะครับคือ1359นะครับ1359เป็นทางเลขเด่นเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามหรือว่าอยากนำไปใช้นะครับตามต่อมาเซฟกันไว้ได้เลย